คือทำไมมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับผมวะ ฮะ ในช่วงที่ผมเข้ามหาลัยปีหนึ่ง ทุกคนในบ้านหรือแม้แต่ป้าข้างบ้าน แล้วก็แม่เพื่อนที่ตัวดีเลยชอบมาถามผมว่าเมื่อไหร่น้องทีนจะมีแฟนคะ น้องทีนก็จะตอบว่าน้องทีนยังไม่อยากครับเพราะว่าน้องทีนชอบการอยู่โสดทำไมผมขออยู่โสดไม่ได้อะฮะแล้วเขาก็จะถามผมประมาณว่าทีนก็หน้าตาโอเคนะนิสัยก็โอเคพูดจาไพเราะแล้วก็มีรายได้ด้วย สาวๆน่าจะชอบนะแม่ผมก็ตอบเออใช่สาวทีนมันเยอะจะตายแต่ทีนมันไม่เอาสักคนแม่ยังคิดอยู่เลยว่ามันเป็นเกย์หรือเปล่าช่วงนั้นแบบดราม่าเลยเว้ยทุกคนทุกคนในบ้านแบบตั้งโต๊ะกลมกันแล้วก็แบบมานั่งสัมภาษณ์ผมว่าสรุปทีนเป็นเกย์ใช่ไหมเปิดใจได้นะลูกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกดดันตัวเองนะยุคนี้มันเปิดแล้วแล้วคุณยายร้องไห้แม่ร้องไห้ ป้าผมก็ทำหน้าเครียดแล้วก็แตะบ่าเว้ยด้วยความที่แบบเราเป็นลูกชายคนโตไงเราก็เลยแบบ <laughs> มันไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ได้เป็นเกย์ผมไม่ได้เป็น LGBTQ นะครับผมเป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงครับแต่ตอนนี้มันไม่อยากโอเคเนาะ แล้วก็การที่ผมทำ YouTube ให้มีรายได้เนี่ยผมทำเพราะว่าผมชอบมันเฉยๆนะครับถ้าเกิดผมไม่ชอบอ่ะผมไปทำอย่างอื่นโอเคปะแต่ผมชอบมันผมสนุกนะครับผมเลยทำเห็นป่ะผมหายไปปีนึงอ่ะคือช่วงนั้นผมอยากเรียนมากกว่าอยากทำคลิปนะครับอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วย แต่น่ะผมเป็นคนอย่างนั้นแหละ และการหาแฟนนะครับคุณแม่คุณป้าข้างบ้านแล้วก็เพื่อนแม่ มันไม่ได้หาง่ายอย่างนั้นนะครับในยุคนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าทุกคน มีแฟนกันอยู่แล้ว เป็นแฟนทิปเป็นแฟนในดวงใจ เป็นศิลปินที่ชอบเป็นการ์ตูนเป็นอนิเมะเป็นโปสเตอร์เป็นรูปภาพเป็นวิดีโอเป็นคลิปเป็นยูทูบเบอร์เป็น VTuber ได้อะ ทุกคนมีแฟนกันในดวงใจอยู่แล้วเพราะงั้นเราจะมีแฟนจริงๆกันไปทำไมอะทุกคนในยุคนี้รู้นะครับว่าการมีแฟนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากและการที่มีแฟนแล้วก็เลิกเลิกคบคบเลิกเลิกคบคบมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลยเว้ยเพราะงั้นไม่มีกันดีกว่าในตั้งแต่ปี 1950 จนถึงปัจจุบันเนี่ยกราฟการมีแฟนของคนในปัจจุบันและกราฟการเกิดมันลดลงโคตรๆเลยนะเว้ยดูอย่างญี่ปุ่นอ่ะต้องออกนโยบายเพื่อให้คนมีลูกกันนะ <laughs> หรือหลายๆประเทศต้องออกนโยบายให้คนมีลูกเพราะว่าคนที่เขาเจริญหน่อยเนี่ยเขาจะคิดนะครับว่าการเลี้ยงลูกเป็นอะไรที่ลำบากต่อชีวิตเขามาก เพราะงั้นเขาไม่มีลูกดีกว่าไม่มีคนรักดีกว่าไม่มีแฟนดีกว่าปวดหัวนะครับอยู่กับตัวเองสบายใจ นั่นแหละครับถ้าเกิดมีใครเข้ามาในชีวิตแล้วนายมันประสาทแดกใส่ฉันทำให้ฉันใช้ชีวิตลำบากขึ้นทำให้ฉันแบบก้าวเดินไม่สะดวกเนี่ย ฉันขออยู่กับศิลปินที่ฉันรักหรืออนิเมะที่ฉันรักหรือ VTuber ที่ฉันรักอีกแล้ว VTuber อีกแล้วเหรอหรืออยู่กับเพื่อนๆที่ฉันรักดีกว่า และไอ้คำถามเนี้ยมันก็ไม่เว้นแม้แต่ผมบวชอยู่อ่ะก็มีป้าๆโยมๆเข้ามาถามว่าเนนมีแฟนหรือยัง เนน อย่างเนนนี่นะเป็นบุรุษที่มีรูปงามแล้วก็ความคิดสวยงามเนนไม่ต้องรีบไปหาแฟนที่ไหนหรอกเนนอยู่บวชอย่างนี้ไปเรื่อยๆและเนนก็เป็นพระจากนั้นอีก20ปีค่อยคิดเรื่องแฟนก็ได้จริงๆเนนอยู่อย่างนี้แหละบวชไม่ต้องสึกหรอกอยู่บวชจนเนนบรรลุและเนนก็จะนิพพานได้เลยนะไม่ต้องไปมีแฟนหรอกมันไร้สาระมันน่าปวดหัวเนนโยมป้าเชื่อว่าเนนจะทำมันได้จะรอกราบเจ้าอาวาสอยู่นะแต่ป้ามีผัวนะป้ามีผัวแล้วมาบอกว่าการมีแฟนไร้สาระได้ยังไงวะฮะแย่จริงแล้วก็ไม่ได้อยากบวชให้มันบรรลุขนาดนั้นอยากมีแฟนอยากมีเมียเข้าใจไหมป้าผมก็อยากมีแฟนวะมันอยู่ในช่วงที่แบบคือไม่มีตอนนี้มันจะมีตอนไหนวะแบบอีกแค่ไม่เกิน10ปีเนี่ยผมจะอายุ30อะทุกคนเข้าใจปะผมจะ30ผมเลยเลข2มาแล้วนะเว้ย ถึงมันจะดูเหมือนนานแต่มันไม่นานนะทุกคนตอนแรกผมยังอยู่ในช่วงวัย17 18 19แล้วแบบเผลอแป๊บเดียวมันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงมันถึงจุดที่ผมเลข22ได้ยังไง <laughs> ถึงแม้มหาลัยจะเป็นสถานที่ที่นักล่ามีเยอะผมหมายถึงเขาหาแฟนกันในนั้นน่ะแต่มันก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะครับแล้วด้วยความที่ผมเป็นคนปิดกั้นตัวเองมากๆนะครับคนอื่นเนี่ยที่มองมาที่ผมอ่ะเขาจะคิดว่าผมอ่ะหยิ่งมากๆเว้ย นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าเวลามีใครมาเข้าหาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าคุยกับผมต่อนะครับ ก็เรางานยุ่งอ่ะ <laughs> นอกจากจะมีนักล่าในมหาลัยเยอะแล้วผมก็ผันตัวเป็นนักล่ากับเขาด้วยเหมือนกันเว้ย ใช่ครับผมไปมีแฟนเรียกนักล่าเลยมันดูแปลกๆนะเนี่ยมันดู social harassment ไหมวะไม่เนาะและการมีแฟนครั้งนั้นนะครับเป็นการมีแฟนครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วนะครับเรื่องความรักผมแทบไม่สนใจเลยนะผมสนใจแค่ว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์ยังไงแล้วก็สนใจว่าจุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสคืออะไรนะครับ แค่นั้นแหละ จนได้มาอยู่ปีหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายผมก็ไม่รู้เว้ยผมต้องการมากคือ ผมต้องการมากผมต้องการมีแฟนมากผมต้องการแบบนุ่มนิ่มกับใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนุ่มนิ่มนี่หมายถึงการไปดูหนังการไปหวานแหววกันการกอดกันการจับมือกันอย่างนี้นะครับแล้วแฟนคนแรกคนนี้เป็นคนแรกที่ผมได้ดูหนังด้วยได้จับมือด้วยนั่นแหละผมไม่เคยจับมือผู้หญิงในโรงหนังเลยนะนี่เขาเป็นคนแรกเลยเว้ยและการจับมือกันครั้งแรกทุกคนตอนแรกเราจับมือกันอย่างนี้แต่เขาบอกว่า จับไม่ถนัดเลยนะแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เป็นประสานผมเขินมาก ผมอึ้งผมหน้าแดงผมช็อกไปเลย <laughs> แต่ทุกคนครับถ้าหลายๆคนที่มีแฟนน่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดี การมีแฟนอะช่วงกราฟมันจะเป็นอย่างนี้เลยเว้ย ช่วงแรกๆที่คบกันแม่งโคตรมีความสุขมันมีความสุขมากอะไรก็หวานแหววอะไรก็ดีไปหมดในช่วงแรกดีไปหมดทุกอย่าง แต่หลังจากนั้นมาพักหนึ่งอะ ทุกอย่างมันเริ่มดิ่งดิ่งดิ่ง ดิ่งไปเรื่อยๆดิ่งจนติดลบแล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามกับตัวเองว่า แล้วเราจะอยู่อย่างนี้ไปทำไมเราไม่มีความสุขเลย แล้วมันก็มีเสียงในหัวนึงที่คอยฉุดเราไม่ให้เลิกรากับเขา เพราะเรารักเขาครับแต่ถ้าเกิดตอนนี้ถามว่าอยากกลับไปไหมผมก็คงจะ ไม่นะครับไม่อยากกลับไปตรงนั้นอีกแล้ว แล้วถ้าเกิดถามว่ารักเขาไหมผมก็คงต้องตอบว่า ครับผมยังรักเขาอยู่รักมากด้วย ถึงแม้ว่าพวกเราจะเลิกกันมาเกือบปีแล้วนะครับแต่ความรู้สึกดีๆมันยังอยู่ความรู้สึกแย่ๆมันได้หายไปหมดแล้วครับตอนนี้ผมมองรูปเขาผมมองของที่เกี่ยวกับเขาตอนนี้ผมไม่รู้สึกแย่อะไรเกี่ยวกับมันแล้วนะครับมันเหลือกลายเป็นความคิดถึงอ่ะมันกลายเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีของผมเลย แล้วผมไม่อยากทำให้ตัวเองเป็นอย่างนั้นอีกแล้วคือผมอยากมีความสุขกับเขาอย่างเดียวเลยได้ไหม ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้เว้ยแล้วด้วยการเป็นผู้ใหญ่อะครับทุกคนมันทำงานใช่ปะมันไม่มีเวลาไปเจอใครหรอก ถึงมีเวลาไปคุยกับสาวนะครับก็จะรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการอะฉันไม่ได้ต้องการความรักแบบเนี้ย เพราะงั้นผมอยากรอเว้ยผมอยากรอเจอใครที่แบบ ผมแม่งโคตรรักเขาเลยว่ะผมแม่งโคตรอยากอยู่กับเขาอะ ผม เวลาที่แบบเราทั้งคู่ทะเลาะกันอ่ะเขาก็จะแบบ คุยกันคุยกันก่อนอย่าเพิ่งคุยแชทมันทำให้เราผิดใจกันนะเรามาโทรคุยกันดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดเขาใจร้อนผมก็จะสามารถพูดอะไรอย่างนั้นกับเขาได้ไม่ใช่มาเหวี่ยงใส่ผมไม่ใช่แบบประชดประชันใส่กันอ่ะคือเราปรับความเข้าใจกันตลอดอ่ะการมีความรักแรกๆอ่ะมันจะคลั่งรักกันมากเลยเว้ยแต่พอหลังๆอ่ะมันต้องใช้ความเข้าใจกันในการอยู่ด้วยกันอ่ะถ้าเกิดเราเจอคนที่เข้าใจกันได้มันจะเป็นอะไรที่มันวิเศษมากอ่ะวันที่เหนื่อยๆก็ปลอบกันวันที่ท้อก็ช่วยกันวันที่ดีก็ฉลองด้วยกันน่ะอาจจะไม่ต้องมีปาร์ตี้อะไรเยอะแยะก็ได้อยู่กัน2คนแล้วก็นั่งกินข้าวกันทุกวัน แค่นั้นน่ะ ความรักในตอนนี้มันต้องการแค่นั้นน่ะ แล้วท้ายที่สุดอ่ะการขอแต่งงานของผมก็คือเราอาจจะไปเที่ยวที่ไหนกันสักที่ที่แบบเขาชอบมากๆผมก็แค่จับมือเขามองหน้าเขาแล้วก็บอกเราแต่งงานกันนะ มันไม่ต้องเซอร์ไพรส์มันไม่ต้องอะไรกันแล้วคือมันเข้าใจกันแล้วอ่ะมันจะรู้ได้เองว่าแบบเขาพร้อมเราพร้อมอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เชื่อนะว่าแบบสักวันนึงเนี่ยผมต้องเจอเว้ยผมต้องมีความหวังไม่ใช่คิดว่ามันหายากมันอะไรอย่างนี้จริงๆไม่ได้หายากหรอกการใช้ชีวิตของเรานะครับทุกคนการดำเนินชีวิตของเราความคิดของเราจะดึงดูดผู้คนที่เราต้องการมาเองถ้าเกิดเรามีความคิดลบๆแบบว่าฉันไม่มีวันเจอสิ่งที่ฉันต้องการฉันไม่มีวันได้สิ่งที่ฉันใฝ่ฝันมาครอบครองคุณจะไม่มีวันได้มันจริงๆเว้ย สิ่งที่คุณต้องคิดก็แค่แบบฉันอยากมีมันเพราะฉันต้องการมันขอแค่ตอนนี้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้นก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปกดดันอะไรขนาดนั้นเรื่องความรักนะ ความรักดีๆจะเข้ามาเองเมื่อเราพร้อมนะครับเพราะงั้นทำตัวเองให้พร้อมก่อนที่จะมีความรักนะเดี๋ยวมันจะเจ็บตัวเปล่าๆนะครับและไอ้เรื่องมีแฟนเนี่ยผมอยากให้มันเป็นเรื่องของในอนาคตดีกว่านะครับแล้วถ้าเกิดผมเปิดตัวตอนนี้น้อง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 เขาจะเสียใจอ่ะเพราะงั้นผมปิดไว้ก่อนดีกว่าอุ๊ยอะไรเนี่ย หยอกหยอกหยอกไม่มีนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์สำหรับใครที่คิดอะไรก็อย่าลืมเม้นไว้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ปิดคลิปนะครับแล้วกำลังจะกดออกนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมไม่ปิดคลิปมานานมากเลยผมไม่ปิดคลิปอย่างนี้มานานมากช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าชอบให้ผมปิดคลิปอย่างนี้หรือแบบอยู่ๆก็ตัดไปเลยเพราะว่าไปดูจากค่าสถิติแล้วเนี่ยตัดไปเลยคนชอบมากกว่านะครับ <laughs> เม้นกันไว้หน่อยเม้นกันไว้หน่อยนะครับผมชอบอ่านคอมเมนต์อ่ะเพราะงั้นขอสัก 3,000 คอมเมนต์ได้ไหมครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่ถึงหรอกมั้ง คง เราคงไม่ได้อ่านเยอะขนาดนั้นหรอกมั้ง